ผมว่าแล้วงานจูนมันไม่ใช่แค่จูน เนี่ย
ยากเลยครับทีนี้ ไม่คุยแล้ว
<laughs> เชื่อผมหรือยังเนี่ย
ว่าแต่จะคุย
ทำไมผมถึงต้องให้อาจารย์ทัพหาตัวช่วยมานี่ผมรู้ทุกงานผมเจอผมเจอมาเยอะกับงานจูนนะ
อืม
ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้มันก็ไม่เป็นไม่ไม่เสร็จนะ
อืม ใช่ครับ
แล้วมันก็มันก็จะเป็นภัยตามหลังเราเดี๋ยมันจะเป็นคำพูดตามหลังเราว่าเป็นงุ่นเป็นงี้เป็นงั้นนะ เนี่ยครับดูครับเวลามาจูนเนี่ยมันจะเจอปัญหาหน้างานเยอะแยะนะครับแล้วก็วันนี้ได้อาจารย์คิงมาช่วยนะครับ
ดีนะเอาเครื่องมือมา
เออ แล้ววันนี้ก็อยู่ทำซาวให้เขาด้วยนะซีนซาว
นั่น เออ
ว่าเขาไม่มีมือซาวด้วยตายแล้ว แล้วก็ save ซีนซาวไว้ให้เขาแล้วก็สอนเขาด้วยนะ
นั่น งานเยอะแท้ <laughs> ได้สามงานเลยตัวนี้
เอามาแล้วก็ต้องคุ้มเลยเนาะเออ นี่แหละ เอา ดูเอาแล้วกันพี่น้องครับ
จุยหมดไม่สนลูกใครครับฝากไว้
ยี่ เออ แล้วก็เหลือนี่เข้าสายอันนี้ด้วยนะเนี่ย power plug นะครับ
เพื่อนนี่อีก อืม
เนื่องจากไปซื้อสี่โคไม่มีครับในบุรีรัมย์หาไม่มีครับก็เลยต้องใช้วิธีนี้ครับวิชามารเอาครับ
อืม อืม
อันไหนที่พอดัดแปลงให้กับ คนที่เขาไว้ใจเราก็เราก็ ช่วยเหลือกันไปครับผม ตอนนี้ก็น่าจะทำการยก เครื่องปั่นขึ้นรถแห่หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ แต่ก็มีอีกคันหนึ่งมานะครับ มีอีกคันหนึ่งมาเอายกไปไหนเนี่ย เก้าซาวครับ ไหนเจ้าของ คนนี้บอกเจ้าของ โอ้เจ้าของรถแห่ทำไมมีแต่หล่อๆถึง
มาหาคนดังครับ มาหาคนดัง
คนไหนก็นางตะทับนะนะ โอ
<laughs> มาหาคนดัง
้ ออกงานกี่งานแล้วครับอาจารย์ตั้งแต่ออก
โอ้ยเพิ่งได้สามงานเอง
ยี่มัน
<laughs>
แม่นอยู่บ่
แม่นครับ บ่ค่อยมีงานดอก
เอ๊ะ อีหลีบ่
แม่นแม่น
รับงานเริ่มต้นเท่าไหร่เนี่ย
รับงานเริ่มต้นอิเล็กโทนหมื่นเอ็ดครับ
เล็ก
สดหมื่นสี่
เฮ้ย สดหมื่นสี่
แม่นครับ
แถวบ้านบ่
แม่นแถวบ้าน ถ้าระยะเราก็บวกตามระยะทาง
ค่าวงเท่าไหร่เนี่ยแถวโซนแถวนี้วง
โซนนี้ อย่างถูกเจ็ดพัน
โอ้ก็สูสีกันกับทางผมฝั่งนู้นเนี่ย
ครับ แต่ว่าส่วนมากก็เดี๋ยวนี้ก็แปดพันแล้ว
ประมาณนั้นเลยครับไม่ต่างกันหรอก
ครับเจ็ดแปดพัน
เอาแล้วหมื่นสี่มันจะเหลือกี่พันอ่ะ
แล้ว หมื่นสี่มันก็เหลือบ่หลาย
ไหวบ่อาจารย์
มันก็ ค่อยค่อยค่อยประหยัด
ลงทุนบ่แม่นน้อยๆเด้รถแห่นะ
แม่น
อันนี้ของอาจารย์เนี่ยลงทุนหมดเท่าไหร่
น่าจะตอนนี้ประมาณเก้าแสนครับ
เก้าแสนเห็นไหม
แม่น ประมาณเก้าแสน
รถนี่ขนาดรถเก่านั่นนะ
<laughs>
โครงเท่าไหร่
ไหนครับ
โครงรถ
โครงรถ อ่า ตัวนี้ผมทำหมดไปสองแสนสอง
สองแสนสอง
รวมรวมไฟรวมอะไรด้วย
อ่า
body อ่ะ
อ่า
ที่ทำอยู่ช่างต้า
ของช่างต้าเนาะ
เนียนครับ
อู่ช่างต้าอีกหนึ่งอู่นี่ก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เอง
ช่างต้าเนียนครับ อยู่ห้วยแถลงเขาเนี่ย
ห้วยแถลงนี่ครับไปจันไปเบิ้งนะ
ครับ <laughs>
ไปดูตู้หน่อยครับว่าอาจารย์เขาใช้ตู้ อ้าวแล้วปกติอาชีพ
นี่เลยเจ้าของตู้ <laughs> ปกติกะเครื่องไฟครับ
แล้วปกติอาชีพ อาชีพหลัก
เครื่องไฟตามบ้าน
เครื่อง เอ้าเครื่องไฟยังรับอยู่บ่
ยังรับอยู่ เครื่องไฟเป็น พี เอ็น ของช่างพล
ของ พีเอ็นช่างพล
พี เอ็นแปดศูนย์ครับ
อ้าวแล้วเป็นไงมาไงถึงได้อยากทำรถแห่
อ่า ตอนนั้นก็คือ มีรถยกขึ้นยกลง
เออ
ยกขึ้นยกลงแล้วมันเหนื่อย
เนาะ
<laughs> มันเหนื่อยครับแมน
ก็เลยทำแบบ
ก็เลยเอา
อันนี้ไปเลย
เอาอันนี้ไปเลยครับ ที่ได้สำบายเจ้าของ
เอ้า เสียงกลาง
เสียงกลางเป็นตู้ปากโหลดของอาจารย์ปัญญา ช่างทำเอา
ขออาจารย์ ขออาจารย์ปัญญาเนาะ
ครับของอาจารย์ปัญญา
ใบหนึ่งกี่ดอกนี่
สี่ดอกครับ
ใบหนึ่งสี่ดอก
กลาง
ปากโหลดหมดเลยปากโหลดสี่
ปากโหลด ครับ
แหลมอยู่ตรงกลางบ่
แหลมอยู่ตรงกลางแค่สองดอก
สองไดเนี่ยนะ
สองได <laughs> เอ็น ที เอส ห้าหนึ่งศูนย์
เออแล้วเสียงกลางอะดอกขออะไร
เสียงกลางของ เอส เอ หนึ่งสองสี่ห้า
เอส เอ หนึ่งสองสี่ห้าเอ้าทำไมไม่วางชิดกันล่ะครับอาจารย์
ครับ อ่า แมนอยู่ครับ
ผิด
เขาแนะนำว่าควรจะเอาขึ้นไปชิดกัน เพื่อป้องกันการเสียบ
อ่า
แต่ก็ยังไม่ทันมีเวลาแก้กันเลยเอ้าตั้งๆไปก่อนครับ
อันนี้จูนจูนเลยบอก
อันนี้จูนโดยเพื่อนกันอาจารย์พนมกรเติมเทียนบุรีรัมย์
อาจารย์พนมกรเติมเทียนเป็นคนทำระบบให้เนาะ
ครับผม ครับผมระบบให้
เอออ่ะไหนตู้เบสอยู่ฝั่งไหน
ตู้เบียร์อยู่
อ๋อปิดปิดข้างล่างเกือบมิดเลยเด้นี่
ด้านหลัง ข้างล่างปิดมิดเลย
มีด้านข้างด้วย ด้านข้างเป็น
ด้านข้างหนึ่งใบ
ด้านข้างหนึ่งใบเนาะ
พอได้ยิน
อ๋อแล้วมันชิดกับตู้เบสเลยเดียอาจารย์
ใช่ครับมันปิด แต่ว่าตู้เบสผม หงายขึ้น ตัวบนประกบมา ตัวล่างหงายขึ้น ให้ช่องมันออกเสียงมันออกมาช่องนี้พอดี
เงอะ อ๋อให้ให้มัน อ่ายกข้างหน้าขึ้นนิดนึงบ่
แมนครับแมน
แล้วไอ้ตัวตัวข้างบนก็คือให้มันก้มลง
อ่า ปกติเนาะมันจะตู้ของสูตรเทอร์โบเนาะ
อ่า
จะเป็นออกข้างล่าง
อ่า
ตู้ใบล่างผมหงายขึ้น ให้ช่องลมมันออกบน
อ๋อ อ๋อให้ช่องลมมันชนกัน
ใช่ ให้ช่องลมมาชนกัน
อ๋อให้ช่องลมชนกันเพื่อที่มันออกตรงนี้
ครับผม
ตรงกลางเออเอาไอเดียของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องครับ
ทำหาไป
อันนี้ก็เวที
เวทีหน่อย
พื้นเวทีสำหรับนักร้องนะแดนเซอร์
ครับไว้ถ้าจอดเด่นด้านข้าง
เออว่ะ ไหน power อยู่ฝั่งไหนเนี่ยเปิดฝั่งนู่นบ่
ครับ power อยู่ฝั่งโน้น
เดี๋ยวผมดูอันนี้ก่อนข้างบนก่อน
ครับผมได้เลยครับ
โอ้กว้างเลย
ลุกหน่อยลุกหน่อย
อาจารย์แล้วกลองอ่ะกองกองสดไม่มีเหรอ
อ่า กลองจะเอาขึ้นเฉพาะเวลามีงานครับกลองไฟฟ้า
อ๋อก็คือตอนนี้ก็คือปล่อยให้มันโล่งไปอย่างนี้เลย
ครับให้โล่งก่อนเพราะว่าบางทีไปเจอวงอิเล็กโทรน เขาก็ตั้งง่าย
อ่า
ครับผม
มอนิเตอร์ข้างบนก็สองใบของพี่อันนี้สิบสองนิ้วเนาะมอนิเตอร์เนี่ย
ครับสิบสองนิ้วก็มีคอลัมน์ซ่อนอยู่นู่นคอลัมน์น้อย
อ้าว เออนั่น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 
อยู่ข้างบน
กี่ใบนั่นน่ะคอลัมน์น้อย
สองใบ
คอลัมน์น้อยสองใบเนาะ
สี่ดอก
สี่ดอก เออว่ะ
ปล่อยมันอยู่ใกล้ๆหูนักร้องหน่อย
ตู้เบสเป็นแฝดสามบ่
ใช่ครับ
ตู้เบสเป็นของเทอร์โบแปรผันแฝดสาม
เบสของ เทอร์โบแปรผันแฝดสามสิบแปดนิ้วดอกไอบ้า
สิบแปดนิ้ว
วอยสี
อันนี้ ไว้สี่เองบอก
ใช่ครับผม
ไหนเจ้าของเขาบอกว่า
เขา
จำไม่ได้เดี๋ยว
เนี่ยเขาจำจำผมไม่ได้
จำรถไม่ได้ว่ารถคันไหนซื้อของเขาไป
ผมมาซื้อตอนนั้นไม่ได้ถ่ายรูปรถให้แกดูแกก็เลยนี่แหละผมตั้งแบบนี้แหละข้างบน
อ๋อ อ๋อตั้งเหมือนกันเลย
หงายขึ้นใช่ครับ
เอาพอลมชนกัน
ครับเอาพอลมมาชนกัน
แล้วเสียงมันเป็นยังไงสำหรับอาจารย์
สำหรับผมผมก็ว่ามันออกมาดี ครับ ความคิดนะความคิด <laughs> เบสสายโอเคไหมผมก็ว่าพอได้อยู่นะ
เบสสายมันโอเคไหม พอได้อยู่
<laughs> ครับผม
กระเดื่องล่ะ
กระเดื่องก็พอได้อยู่
พอได้อยู่เออ
<laughs>
สิบแปดนิ้วไว้สี่นะครับไอ้บ้า เสียงกลางก็เหมือนกันกับข้างหน้าเนาะ
ครับเหมือนกันกับชุดหน้า
อาจารย์ไม่ใช่มันจะตกแล้วบอลนั่น
อ่าผมเอียงมันครับ
อ๋อเอียงเอียงเห็นยัง
ที่จริงตู้ล่างผมต้องการเอียงให้มันออกไปฝั่งโน้น
เออ
แต่ยังไม่ยังไม่แก้
อ่า
ตู้บนก็เลยจะเอียงมานี่เพื่อให้มันออกหนีกันนิดนึง เพื่อให้มันเก็บข่างครับพูดง่ายๆ
อ๋อ เออฮะอ่า
ตู้ตัวนี้อ่ะมันข่างมันบอดครับ ด้านข้างจะบอดไม่เหมือนอเมเจอร์เขาจะกว้างกว่า
ใช่ ใช่ ใช่
อ่าองศาของเสียง ของเรามันจะแคบ
อ่า
เราก็เลยต้องอาศัยเบี่ยงเอา
ก็เลยใช้วิธีการเบี่ยงเอา
<laughs> ใช่ครับ
เออเอาดัดแปลงเอา
เบี่ยงนิดนึง
เออเอาหมุนหมุนหมุนตู้ให้ดูหน่อยได้ไหม
เอาหมุนตู้ให้
อาจารย์ เอาตู้หมุนครับผมดูตู้หมุนเขาหน่อย รถแหก เก้าสาวครับผม อาจารย์อยู่ชุมพวงแมันบ่
ครับผม เขตอำเภอชุมพวง
นี่ คันนี้ทำจาก ช่างต้านะครับสันติกรรมปัด
การไม่มีขาผม อ่าปกติ
โอ้มีทำบานพับตรงนี้ด้วยเอ้ย แน่นอนวะ อ๋อมีบนล่างเลย อ๋อต้องไปต้องไปเปิดข้างบนเหรอ เอออย่า อะ นี่ อ๋อเขามีไอ้ติดไอ้แผ่นซับด้วย แผ่นซับเสียง เออ โอ้ยสเปคคอน เอาพอดลมชนกันครับผมนะครับ แล้วก็ต้องเบี่ยงตู้ออกด้าน ด้านเฉียงนิดนึงครับเพื่อเก็บด้านข้างนะครับ พอมันเป็นหันตรงนะครับ มันก็เลยด้านข้างมันเสียงมันจะไป แบบ อันนี้นิดนึง อ่ะโอเคขอบคุณมากอาจารย์ปิดเลยครับ อ่า อุ้ยสายมันล่างเลย สายสายสายมันลากดินไหม
ไม่ครับ
ไม่นะ เอาเปิดให้ฟังหน่อย
โอกาสดีเลยอาจารย์ครับ
นี่ครับติดต่อได้นะครับก้าวอภิชาติ โพบุตรดีครับผมนะ เฟซบุ๊ก รถแห่เครื่องปั่นกิโลนะอาจารย์
อ่าสิบแปดโลครับ
เครื่องปั่นสิบแปดโล อืม นี่ฮะเครื่องปั่น โอ้ โอ้โห เอ็ม สิบหก มารานี่ เอ็ม สิบหก อาจารย์ เอ็ม สิบหก ช่องนี่มันพอไหม
ไหนครับ
เล่นสดนี่สิบหกช่องมันพอไหม
อ่าพออยู่ครับ เพราะว่ากองไฟฟ้ามันแค่สองลาย
อ๋อกองไฟฟ้าสองลาย
ครับก็เพิ่มหนึ่ง snare hi-hat เป็นสี่
อ่า อ่าเป็นสี่
คาเบลห้า
อ่า
เบสหกกีตาร์เจ็ดคีย์บอร์ดแปดเก้า
เก้าช่องสิบเอาตีไปสิบช่องเนาะ
จบแล้ว ครับ
ประมาณเก้า
บางวงก็จะมีปงปงเป้งเป้งก็พออยู่
อ่าเออ
พอได้อยู่
เอาเข้าใจแล้วครับ
มันไม่มีงบครับ เครื่องตัวนี้ใช้มาน่าจะนานแล้ว เอ็ม สิบหก ตั้งแต่รุ่นแรกๆที่ผมเล่น
อืม อืม
มันยังไม่มีงบเปลี่ยน
แสดงว่า ตัวตัวนี้มอนิเตอร์เนาะ
<laughs> อ่าเป็นขับคอลัมน์ใบเดียว
เอ็น ที เอส เอาคอลัมน์บ่
ครับ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อ่า ตัวนี้เป็นมอนิเตอร์ชุดข้าง
ตัวนี้มอนิเตอร์เนาะแล้วก็ชุดข้าง
ครับ ข้าง
ตัวนี้
กลาง
กลางหน้าหลัง
หน้าหลัง
แสดงว่า channel ละตู้เลย
ไม่ผมเล่นสี่โอห์ม
เอาซีโอมา
ชุดหน้า
อืม
สี่โอห์ม ชุดหลังสี่โอห์มทีดี
อืม
เค ขับสองโอห์ม
อ่า
หน้าหนึ่งใบ หลังหนึ่งใบ
อ่า
ตัวนี้เป็นมอนิเตอร์สิบสองข้างบน
อ่า อ่า
ตัวนี้จะเป็นสิบสองข้าง
อ๋อ
ก็จะลงตัวพอดี ตัวนี้ไปขับคอลัมน์อย่างเดียว
อ่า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  ส่วนเบสก็สอง
เจแอลก็ใช่ครับ
ครับ จี แอล สอง
ตกช่องละสามดอกพอดี
โอ้เฮียยุทธนาเด้อครับผมนะครับ
<laughs>
ขอบคุณนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ช่องนะครับไม่รู้ว่าปีหน้าแกจะต่อสัญญากับผมไหม <laughs> ถ้าไม่ต่อถ้าเฮียยุทธนาไม่ต่อผมลบโลโก้เฮียออกหมดเลยนั่นนี่ลบโลโก้ไม่ให้ออกในช่องนะครับ
พวกสตาร์ทเครื่องปั่นนะกว่าจะจับ
ผม
iPad ได้
อ่า ไดมันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
อาจารย์ต้องกลับ ผมว่าอาจารย์ต้องกลับกลับไดไปอยู่ฝั่งนู่น
ถึงจะดีใช่ไหมครับ หมายถึงความร้อน
ครับผมเพราะ ไม่
หรือยังไง
เพราะเห็นไหม เวลาตู้หมุนมาเนี่ยน้ำหนักมันถ่ายมานี่ไดมันก็หนักอยู่ฝั่งนี่
ครับ
ถ้าอาจารย์เอาหันไดไปทางโน้นมันจะถ่วงน้ำหนักฝั่งโน้นได้ช่วยได้นิดนึง
ครับ
มันจะไม่เบี่ยงมาทางนี้ผมรู้ว่ามันมีมันมีพวกตีนนั่นรองอยู่เนาะ
มีอยู่ครับ เครื่องจับไดหรือ
ไดครับ
ได
ไดหนักกว่า ไดหนักกว่า
ไดลูกหนึ่ง
มงคลก็กลับเด้ แต่ก่อนมงคลก็อยู่ฝั่งเดียวกันนี่แหละ
ครับครับ
แล้วมันเอียงมาก เอียงมากก็เลยต้องกลับไปถ่วงน้ำหนักฝั่งโน้นอีกฝั่งหนึ่ง นี่ขนาดเจ้าของตู้ยังไม่รู้เลยว่าคันนี้ใช้ตู้ของตัวเอง
ไม่รู้จริงๆครับ
มันถามว่า คนไหนวะ <laughs> เอาแล้วครับนะ อ่ะเดี๋ยวเราฟังเสียงครับรถแห่เก้าซาวครับผมนะครับ คันนี้ก็เบอร์ติดต่อดีนะ สนใจครับ เบอร์ติดต่อครับ Facebook จากอู่ช่างต้าศัลยกรรมบัตรครับคันนี้ โอ้ย้อนแสงครับ ดีใจครับผมมาที่นี่แล้วก็ทีมงานเขาเอารถมา เดี๋ยวเรารอฟังเสียงครับ ฝั่งนู้นก็ขึ้น เครื่องปั่นครับ เครื่องปั่นแล้วก็จะทำการแสดงอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงครับ
เด็กตาดำดำก่อนวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงพับเก็บวุฒิมสามอย่างน้ำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บมาเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจ มองยืนงง พอหัวหน้าวงเริ่มเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอล พอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ยังดีใจ พอยืนงง พอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลงตา ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาหลังฮ้าน
โอ้ จอดเล่นเสียงสะใจมากเลยนะ สุดยอดเลยครับ รถแห่เก้าซาว
ขออนุญาตตัว ลมพัดพัดตองลับตา ทองผู้ลานผู้รี ดังมาวี วีน้องรอพี่ที่ผู้ยอดรวยสาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหลลงแก้มย้อยย้อย วอนปู่นาคดำดนช่วยให้อายอวยหัวใจ คืนมา เสียงกาเว้าเว้าวอนใจหำหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา ที่จะสัญญาเมื่อปีกาย นัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา คำโทรหาเหมือนว่าจะสัญญา มองดูฟ้าภูเขาน้อยใหญ่น้องมานั่งไงเหมือนพ่อกันหนึ่งฝันคืนหนึ่งไม่ป่าพนวันไอ้บ้านไว้ใจทิ้งคงลมหิงคอยก็น้อยปัญญายังหาสองไอ้แนมได้ก็บ่เห็น เหงื่อกะเส้นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบลินลงคิดหอดแม่ห้อยกอดเคยบรรจงโอบแขนนวลอนงเดินดูดงพงไผ่ กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดด้วยให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจแน่ความหักมาลุ่มเท้าย้อนผู้บ่าวที่มารักใจดำอายบอกจำเลยบอกสัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ้ยสั่งมามิซีลีสายลมวีวีน้องเนียงเฝ้ารอคอย พออยากปล่อยยังหอยหาว่าจะมาเนียนขามแก้มยันหูหรือไปอยู่สาวอื่นทางไกลทุกหัวใจหลายได้ทางนองลมที่ต้องมาไว้ไว้มาว่าไว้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 ลำยังยังมีห้องลมต้องในใจ ที่ไหนน้องลองเสียงส่งลัดตามดงตามป่าตามดอนตามภูเขาละพาภูแก้มปลาไหลขึ้นมาแน่นอนมากอดหอมแก้มมานอนมากอดหอมแก้มมานอนให้ฟังสอนอายเคยดอมดม ใส่ลมตนผู้ดังตาม ใส่ลมตนผู้ดังตามจำผู้คำปานายนอนังเสียงเงินตั้งน้ำลมเยิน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 ก็เยิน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 ได้ยินเอินแน่บ่นอน้องมารอพี่ชายเก่าฮักของเฮาอย่าให้เพียมังขึ้นมาทางสิเมืองเด้อสิเมืองเด้อ